กราบนมัสการค่ะปู่ค่ะ
เจริญพร แอดโจพารวย และก็เอฟซีสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อสันวันดี และสิปู่ขุขันธ์สิมาให้แนวทางหวยลาวพัฒนาเนาะ มื้ออื่นนี่วันที่ 15 เดือน 10
จ้ะ
ปี 2568 เนาะ
จ้ะ
แต่ว่าก็ก่อนอื่นนี่ก็สิให้แอดโจนำเสนอว่างวดที่ผ่านมาหลายๆ งวดมันเป็นจั่งใดแน่ เดี๋ยวปู่ขุขันธ์สิมาให้แนวทางต่อจากแอดโจเนาะ
ค่ะ
จั่งซั้นแอดโจก็เว้าเลยบาดนี้
ขอบพระคุณค่ะปู่ค่ะ แนวทางของปู่ขุขันธ์นะว่า หลังออกพรรษามานี่ โอ้ ให้มาสามงวดนะ ก็เข้าทั้งสามงวดนะคะ เข้าสามงวดเลย งวดที่แล้วเนาะค่ะ ยกตัวอย่างเนาะ 039456 เนาะค่ะ เลขออกสองตัวล่าง 94 เนาะค่ะ 94 ตอนไลฟ์สดนี่ ปู่บอกว่าเด่น 4 4 มาเนาะค่ะ แล้วก็ฝันเนาะค่ะ ความฝัน ฝันว่าคนมาบอกเลข เสียงบอกเลข เลขออกแล้ว 498 ว่าซั่น โอ้ย คือบอกแม่นน่ะ ตัดสองตัวเนาะค่ะ คันผู้ใดตัด 4994 เนาะ ได้เต็มๆ เนาะค่ะ หรือตัด 98 สี่หางหนึ่งดิ คันมันตัดก็ได้เนาะปู่เนาะ 49 48 98 เท่านั้นหนึ่งดิ
ส่ำนั่นล่ะ
เพราะว่าคันผู้ใดตัดนี่ก็สิได้สองตัวแล้วค่ะ ถือว่าฝันแม่นมากๆ เนาะค่ะ ปู่ที่ผ่านมานี่เนาะ เนี่ย
แม่น
แล้วก็เด่น 4 ปู่บอกว่าให้ 4 เนาะค่ะ 4 มาจริงๆ 2 เมื่อวานนี่อาจจะดังก็ได้เนาะค่ะ อาจจะดัง ผู้ใดก็ 222 ก็เลยมาเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้ก็บ่รู้ดอกเพิ่นแนวใดเนาะ เดี๋ยวสิหาว่าเปลี่ยนเลขอีก คันว่าเปลี่ยนเลขมันออกตัวเก่าจังซี่ เดี๋ยวก็สิเป็นจังซั่นจังซี่อีกเนาะค่ะ คันผู้ใดรูดเนาะค่ะ รูด 2 กับ 4 ก็ยังได้อยู่เนาะค่ะ ได้ค่าปลาทูอยู่เนาะปู่เนาะ แม่นบ่
แม่น แม่น
สองตัวหนึ่งก็บ่ได้บ่หลายตัว ย้อนหลังไปอีก 10 ตุลาคม 2568 นะคะ อันนี้วิ่งรูด 7 เข้าตั้งแต่แรกที่ปู่ให้มา หมายถึงว่าคือลงคลิปอย่างวันเนี้ย ก็คือให้ต้นฉบับเลยคือ 7 ก็ออก 37 เนาะค่ะ ออกเป็นตัวกลับ 73 ปู่ให้ 37 เข้าตรงๆ เนาะ แต่ว่าตอนที่เฮามาไลฟ์สดนี่ก็คือย่านเลขเพิ่นเปลี่ยนน่ะนะ ก็เลยว่าเอา 0 ไปนำ ถ้าผู้ใดรูด 7 กับ 0 สองตัวนี่ ก็คือบ่ขาดทุนเนี่ย แม่นบ่ปู่เนาะ นี่
แม่น
อันนี้คือให้เบิ่ง ถามว่าทำไมต้องพูดนะ คันบ่เว้าก็สิบ่เข้าใจหาว่าเลขเปลี่ยนจังซี่นะ บางทีบางครั้งนี่ แอดก็กับปู่เนาะค่ะ ก็สิเว้าให้ฟังเลยเนาะค่ะ คือให้ บางครั้งอาจสิเข้าชุดแรกก็ได้ หรืออาจจะเข้าชุดที่สองก็ได้เนาะค่ะปู่ แม่นบ่
แม่น
อันเนี้ย เข้า บัดนี้ก็ต้องพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ เนี่ย อย่างงวดที่ 1 อย่างเงี้ย ปู่ให้ 8 กับ 0 มานี่ แต่แรก บัดนี้มาไล่เนาะค่ะ มาไล่ให้แล้วปู่ให้ในกลุ่มอ่ะ ก็คือเลข 46 ตรงๆ เนาะปู่เนาะ ในไลน์กลุ่ม
แม่น
แต่ว่าปู่ให้เป็นเลข 46 นี่ค่ะ ในไลน์กลุ่มนี่ ก็เข้า 46 อยู่เนาะค่ะ เลขวิ่งรูด อันนี้ก็บางครั้งก็อาจจะเป็นความผิดพลาดของแอดด้วยเนาะค่ะ เพราะว่าพูดบางอย่างก็สิเผลอแหน่จั่งซี้ก็ขออภัยเนาะค่ะ มันก็คนเฮาเนาะ อ่ะ เอาใหม่บัดนี้ ก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะ ผู้ใดเบิ่งแล้วก็ขอให้เข้าใจพอสังเขปนะปู่เนาะ ว่าลักษณะตัวเลขจะเป็นลักษณะแบบนี้ บาดนี้คันแม่นงวดที่ 4 อาจสิเข้าตัวต้นที่ปู่ให้ก็ได้ ไลฟ์สดนี่ จักจั่งใดก็บ่รู้ แม่นบ่ล่ะปู่ มันอาจสิสลับกันหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องพิจารณาเบิ่งเนาะ เพราะว่าเราก็ฟันไม่ได้หรอก ฟันธงว่าออกแน่เด้อ 100 เปอร์เซ็นต์ 1000 เปอร์เซ็นต์ แม่นบ่ค่ะปู่
แม่น
เออ เอาพิจารณาเบิ่ง แต่ว่าเอฟซีขาประจำที่มันรอเนาะค่ะ ก็ค่อนข้างแม่นยำเนาะค่ะ เลขปู่ สี่ตัวแตกก็เคยมีแล้ว สามตัวแตกก็มีเนาะค่ะปู่ ความฝันนี่ก็ โอ้ ฝันอีกเด้อค่ะปู่ มื้อแลง <laughs> ฝันให้แน่ <laughs> คือฝันแม่นเด้อซั่นดอก บางทีก็กราบขออภัยเด้อกับปู่ แอดก็เป็นคนธรรมดา พูดกระโชกโฮกฮากแน่เนาะค่ะ ก็หลงลืมเจ้าของแน่ ก็กราบขออภัย เพราะว่าพูดกับพระกับเจ้าเนาะ แต่ว่าก็บ่ได้ไปหาผู้ใด มีแต่อยู่แต่กับบ้านนะคะ แอดก็บ่ได้เดินทางไปข้างนอกเนาะค่ะปู่เนาะ แล้วก็
แม่น แม่น แม่น
บางครั้งคำพูดคำจาแอดก็สิหลงลืมแหน่ แอดก็เป็นแค่คนธรรมดาเนาะค่ะ ก็สิลืมแหน่ หลงลืมเจ้าของก็ขออภัยเนาะค่ะ กราบขอขมาลาโทษเด้อปู่เด้อ
เออ บ่มีปัญหาหยังดอก เพราะว่ามัน เฮาก็ใช้ชีวิตเนาะ อยู่ในสังคมมันก็คือว่านั่นละ บางทีก็อาจจะติดนิสัยมาจากสังคมของเฮา มันบ่แม่นสังคมของพระเนาะ
จ้ะ
เฮาสิได้อยู่ เฮาสิได้ สิมาเป๊ะ เป๊ะ เป๊ะ เป๊ะจั่งซั้น มันก็เป็นเรื่องธรรมดาล่ะ เพราะว่ามันการใช้ชีวิต อาตมายังบอกเลยว่าอาตมาใช้ชีวิตตอนที่เป็นสมณะเนี่ย โอ้ ยากเติบอยู่นะ ไปไสมาไสก็ลำบากนะเข้าใจบ่
จ้ะปู่
มันบ่คือจังญาติจังโยม ไปไสก็ได้ อยากกินอยากดื่มเวลาใดก็ได้เบิดเนาะพระนี่โอ้ย เป็นเวลาเนาะมัน
<laughs>
ใช้ชีวิตก็ยุ่งยากนะ
แม่นอยู่ดอกค่ะปู่
มันก็ คือจังว่านั่นล่ะก็คือเปลี่ยนสถานะไป จากนายก็จะเป็นพระแล้วบาดนี้
<laughs>
<coughs>
ปู่บัดนี้แนวทางตัวเลขนี่
มอง
จั่งใดค่ะปู่ วันจันทร์นี่ค่ะ เอ้ยวันจันทร์ว่าซั่นวันพุธวันพุธมื้อนี้วันอังคารลืม
ก็สิ ก็ จั่งซั้นก็สิเว้ามาสู่ แนวทางเนาะเพราะว่า เว้าหลายยายห่างมันก็ บ่ค่อยดีปานใดดอก
จ้ะ
ผู้ที่ท่าก็ท่าอยู่หั้นล่ะนะ
<laughs>
แต่ว่าก็เมื่อคืนนี่ก็ ยินดีกับคุณญาติคุณโยมเด้อผู้ที่ได้โชคสำหรับผู้ที่ยังบ่ได้ก็ พยายามต่อไปเด้อเพราะว่ามัน เรื่องของโชคลาภเนี่ยอาตมาบ่สามารถที่จะ ไปชี้ให้ผู้นั้นมีโชคผู้นี้มีโชคได้ดอกมันขึ้นกับดวงของโยมเด้อ ผู้ลางคนมาฟังอาตมานี่ 400-500 คนเนี่ยคนถูกอยู่ประมาณจัก100คนก็มี ผู้ที่บ่ถูกก็มีหลายเนาะก็แล้วแต่เพราะว่าที่มันบ่ถูกเพราะหยังเพราะว่า บุญวาสนามันมายังบ่ฮอดนะเอ้ย เลขปู่ขุขันธ์ให้ไปเนี่ยบ่มักจังซี่บ่ซื้อดอกว่าซั่น มันก็บ่ได้โชคไปนะ ช่วงนั้นเพราะว่าเจ้ากรรมนายเวรมันไปขัดโชคขัดลาภคุณญาติคุณโยมเด้อเขามาฟังเนี่ย จังซั่นก็เว้าแค่สังเขปแค่นี้เด้อบุญไผบุญมั่นเด้อเพราะว่าเลขปู่ขุขันธ์นี่พลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมานี่ก็คือให้จังซี่ไปออกจังซั่น ช่วงให้ที่แรกว่าไล่สดมันก็ โอ้ยไปเข้าไอ้ครั้งแรกเนาะบางที่ก็ ไอ้ตอนที่ให้ครั้งแรกนี่ เขาบอกเขามาไล่สดมันเข้ามันสลับกันไปกันมาเด้อคุณโยมก็ต้อง ใช้สติใส่ปัญญาแน่คือแบบว่ามันจักมันจังไดมันก็นั่นล่ะก็คือว่าคือจังบุญนั่นล่ะ ที่นี่ยังก็ ไว้ลาวพัฒนามื้ออื่นเนาะวันที่15เดือน10ปี2568นี่ก็ เป็นวันพระเด้อโยมเด้อให้ระมัดระวังแน่วันพระนี่ อาตมายัน บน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  <laughs> เนาะ
<laughs>
ให้ระมัดระวังแน่เด้อเพราะว่าอาตมาก็เว้าไปบ้าๆบอๆของอาตมาล่ะจักสิแม่นบ่แม่นก็ถามเบิ่งมื้ออื่นเด้อไอ้ประเภทบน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 นั่นน่ะ
ว่าจะเบิ้ลดูหลายได้อปู่
ก็ ฟังดีๆเด้อฟังดีๆเด้อ ฟังแล้วก็ใส่สติพร้อม เพราะว่า ทุกอย่างที่อาตมาเว้านี่ก็คือมันต้องมีอะไรแอบแฝงอยู่ล่ะ คือจังเมื่อวานยังบอกว่าผู้ใดถึก <laughs> อย่าลืมขอค่ากาแฟเด้อ แอดมินก็ยังเว้าอยู่ <laughs> โอ้ย ปู่ขุขันธ์คือเว้าแบบนี้ มีเป็นปริศนาอีกแล้วว่าซั่น
จ้ะ
เป็นจังซั่นล่ะ ให้คุณญาติคุณโยมพิจารณาเด้อ มื้ออื่นนี่ก็เป็นวันพระเนาะ อ้าว จังซั่นก็ให้แอดมินเพิ่นเตรียมจดไว้ให้เนาะ แนวทางเนี่ย เอ้า
ฮะ วิ่งรูดตัวใดปู่
วิ่งรูดไปที่เลข 8 เนาะ
8 เนาะจ้ะ
ตัวสำรองก็คือเลข 7 เด้อ
จ้ะ
แล้วห้อยท้ายไว้จักอย่างหนึ่ง แล้วก็สิจับคู่ให้ตามอันนั้นล่ะ ก็สิจับคู่ไปที่ 80 เนาะ
จ้ะ
แล้วก็ 81
จ้ะ 81 ค่ะ
82
82 ค่ะ
83
83 ค่ะ
84
84 ค่ะ
85
85 ค่ะ
87
87 ค่ะ
แล้วก็ 89
89 จ้ะ
ส่ำนี้ล่ะ เพราะว่าแนวทางก็สิมีประมาณแปดเนาะ แปดตัวเลขคือเก่า
แปด
อันนี้ก็ตัวเจาะเด้อ จับตัวเจาะ
จ้ะ
ตัวเจาะก็สิมี 80
เน้นที่ 80 เนาะค่ะ
80 81
นะคะ 80 และ 81 ค่ะ
แม่น 83
83 ค่ะ
85
85 ค่ะ
ส่ำนี้ละ เจาะให้สี่ชุด แล้วก็
วิ่งรูด 8 กับ 7 เนี่ย เน้นที่ 8 นี่เนาะค่ะ ปู่แม่นบ่
แม่น เน้น ตัวเน้นก็คือ 8
จ้ะ
รองก็คือ 7 นั่นแหละ
จ้ะ
ก็ให้ระมัดระวังแหน่เด้อ ที่มันหายไปสองตัวนะ ก็ถ้าสายรูดก็บ่มีปัญหาดอก แต่ถ้าสายเจาะนี่ก็ให้ใช้สติแหน่เด้อ เพราะว่ามันก็ตามนี้ล่ะ ก็เมื่ออันนี้แล้วก็พยายามกลับตัวไว้นำเด้อ คือแบบว่าส่วนมาก FC จะพลาดนะ บ่ว่าแต่ FC ในกลุ่มในหยังเนี่ย อาตมาให้เลขไปก็ให้ใช้สติ ใช้ปัญญาแหน่ บางเทื่อนี่ ให้ไปสามตัวก็ตัดเล่นแหน่นะ อย่าไปหวังรวยหลายนะ ก็คือแบบว่า โอ้ย สิไปเอาแต่สามตัว คันมันมาแค่สองตัว เฮาก็บ่ได้คือเก่าเนี่ยนะ อันนี้ก็เว้ารวมๆ โดยความเป็นห่วงเป็นใยจากปู่ขุขันธ์นะ ก็คืออยากให้ได้โชคได้ลาภละ อาตมาก็แล้วแต่คุณญาติคุณโยมนะ เพราะว่าบางทีนี่ก็พระก็ให้เป็นเพียงแนวทาง ก็พระก็บ่ฮู้คือกันนะ ว่ามันสิออกอีหยังนะ นั่นล่ะ
เอา ปู่ขออนุญาตทวนตัวเลขแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้ปู่คุยกับเอฟซีต่อ ปู่ขุขันธ์ลาววันพุธ 15 ตุลา 2568 นะคะ วิ่งรูด 8 นะคะ รอง 7 เด้อ เน้นที่ 8 สองตัวมี 80 81 82 83 84 85 87 89 นะคะ เน้นที่ 80 81 83 และ 85 นะคะ 89 อย่าลืมเอา 86 นำแน่เด้อค่ะ 86 หายไปเนาะปู่เนาะ แล้วก็ 84 เนาะค่ะ 84 กับ 86 หายไป อันนี้ก็
84 บ่ได้หายเด้
อ๋อ อยู่นะ พูดผิดอันนี้
84 ไม่หาย
อยู่
ไปหาย
84 หาย 88 โอ้ แม่นๆ ระวังเบิ้ล นั่นเห็นบ่ ปู่ยังว่าระวังเบิ้ล หายไป 88 และ 86 นะคะ ไปพิจารณาเบิ่ง อ่ะ บัดนี้ก็ให้ปู่เว้าต่อเลยค่ะ เดี๋ยวสิเอาของใหม่ของเก่าโชว์เพิ่นเบิ่งกันค่ะ อ่ะ ปู่
ก็
เว้ากับเอฟซี
แนวทางทั้งหมด แนวทางทั้งหมดทั้งมวลก็มีส่ำนี้นะ ก็คือแบบว่ามีแค่นี้ล่ะ ทั้งหมดทั้งมวลก็แนวทางก็มีส่ำนี้ ก็คือในเรื่องของหวยรัฐบาลไทยก็ลองสะก่อนเด้อ เพราะว่าก็สิปล่อยแนวทางให้อยู่ดอก ก็คือว่าอาจจะเป็นมื้ออื่นเนาะ เพราะว่ามันก็มื้ออื่นเป็นวันที่ 15 เนาะ
จ้ะ
ก็ช่วงอาจจะแลงๆ หน่อยจักหน่อยหนึ่งก็ได้ เพราะว่ามันก็ยังทันอยู่ หวยมันบ่ได้ออกวันที่ 15 เนาะ มันออกที่ 16 เนาะ เช้าวันที่ 16 ก็นั่นล่ะ ก็คือให้คุณญาติคุณโยมหาสะก่อนนะครับ หวยรัฐบาลไทย แต่ว่าก็มีโอกาสเด้อคุณญาติคุณโยม ก็คือตามที่นิมิตหมายที่ดีนี่ก็น่าจะสายวิ่งนะ อาตมาก็บอกว่าหวยรัฐบาลไทยนี่สายวิ่ง อาตมาคิดว่าน่าจะได้ยิ้มหวานนะ คือสายวิ่ง เฉพาะสายวิ่งเด้อ ก็คือแบบว่าสายรูดเนี่ย อาตมาก็ยังบ่มั่นใจปานใดนะ แต่ว่าถ้าสายวิ่งนี่ก็คือแบบ คิดว่าจะ 90 เปอร์เซ็นต์นะ สำหรับสายวิ่งเด้อ ก็สายรูดก็ท่าสะก่อน แล้วก็สายจับคู่นี่ก็ต้องท่าอีกละ เพราะว่ามันก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะ ก็คือแบบว่าในปู่ขุขันธ์เคยสร้างผลงานมาในอยู่ช่องอื่นเนี่ย ถูกติดต่อกัน 13 14 งวดก็เคยถูกมาแล้วเนาะ ก็คืออันนี้ก็คือให้ติดตามไว้นะ เขาว่าในช่วงเข้าพรรษาก็ได้หยุดยาวเนาะ ก็บ่ได้ให้กับคุณญาติคุณโยม เมื่อออกพรรษาแล้วก็ลองมาเสิร์ฟๆ กันเบิ่งนะว่าความแม่นยำเป็นจั่งใด ก็คือเพราะว่าแนวทางนี่ก็ให้ใช้วิจารณญาณเด้อ อาตมาบ่เคยบอกว่าสิถูกล้านเปอร์เซ็นต์ หรือว่าสิให้คุณญาติคุณโยมมาเล่นแบบเอาเป็นเอาตายเด้อ มันบ่แม่นได๋ <laughs> ปู่ขุขันธ์นี่ ปู่ขุขันธ์นี่บ่อยากดังเด้อ เพราะว่า <laughs> บ่กล้าการันตีให้ไผนะ มีแต่ปู่คนอื่นก็ โอ้ย ปู่ลางคนเขาก็ว่าโน่น ไปกองสลากมาแล้ว แต่ปู่ขุขันธ์นี่ <laughs> บ่เคยได้ไปกองสลากนำหมู่เด้อ ญาติโยม มีแต่กองเอาเหยาะอยู่วัดนี่แหล้ว
ครับปู่ ไป
อยู่วัดนี่แหละ ก็เฮ็ดคือเด็กน้อยอนุบาลนะ เลขก็มีแค่ 10 โตเด้อละ ตั้งแต่เลข 0 ฮอดเลข 9 ก็วนอยู่นี่ล่ะ นี่ล่ะ ปู่ขุขันธ์เฮ็ดจังซี่ล่ะ ก็ส่ำเด็กอนุบาลล่ะ เรียนเนี่ยบ่จบจักเทื่อเนาะ <laughs> เดี๋ยวก็สอบ เดี๋ยวก็สอบ อาทิตย์หนึ่งนี่สอบสามเทื่อเนาะ
ไปบาดนี้ไทยก็เดือนหนึ่งสองรอบนะจ๊ะ 16 กับวันที่ 1 แม่น จ้ะ เฮ็ดข้อสอบบ่อยจ้ะปู่
สอบบ่อยนะ ปู่ขุขันธ์นี่ อยู่แต่ในวัดล่ะ บ่ได้ไปไสนำหมู่ดอก บ่เคยถอดจิตถอดอิหยังไปกองสลากนำหมู่เนาะ
คันซั่นเอาจั่งซี้ซะปู่ มื้อแลงนี่ฝันให้แหน่เด้อค่ะปู่ มื้อแลงวันโกน มื้อวันพระเนาะจ้ะ
ก็สิพยายาม อันนี้ก็มันก็เป็นบุญเก่าของปู่ขันเด้อ คุณญาติคุณโยมนะ คันบุญบารมีปู่ขุขันธ์ที่ได้บำเพ็ญมาในการเฮ็ดบุญสุนทาน ญาติโยมก็อาจจะมีเฮอีกเนาะ คันว่ามันก็ขึ้นอยู่กับดวงคนเฮา มันก็มีขึ้นมีลงเนาะ คุณญาติคุณโยม ก็อยากให้ใช้สติปัญญาแน่ เพราะว่าเลขปู่ขุขันธ์นี่มันถืกยากนะ เข้าใจบ่ ผู้บ่มีบุญอีหลีนี่ ซื้อบ่ถืกดอกโยม เพราะว่ามันสลับไปสลับมาอยู่จั่งซี้ อาตมาเบิ่งอยู่สองสามงวดแล้วเนี่ย อาตมาเฮ็ดว่า โอ้ ผู้ที่ได้ก็ได้ไป ผู้บ่ได้ก็คือจั่งว่านั่นล่ะ จั่งซั้นก็เว้ามาโดนแล้ว มันก็คือสิเกินแล้วมั้ง 8 นาทีนี่
มัน 17 นาทีได้อยู่ดอกค่ะปู่ ก็โดนๆ ได้เว้าเทื่อนึงเนาะ บ่เป็นหยังค่ะปู่
นั่นนะ ก็ยังดีใจนะ แบบว่าขึ้นจั่งใดก็มี FC อยู่ต่างประเทศนะ ก็ที่ได้เห็นได้ยินมาคุณโยมว่า มาจากฝั่งลาวแน่ มาจากอีหยัง สวิตบ่
จ้ะ
เมื่อวานนี่สวิตเซอร์แลนด์เนาะ
จ้ะ
ก็คือว่าก็ดีใจนะ คุณญาติคุณโยมที่มี FC ต่างประเทศนะ ที่ได้ติดตามปู่ขุขันธ์ ก็ขอให้ติดตามเรื่อยๆ เด้อ เพราะว่ามันก็ให้แนวทางอีกอย่างหนึ่งนะ คือแบบว่าเป็นแนวทางซื่อๆ ล่ะ มันก็เลขก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาละ มันก็เป็นแบบนี้ล่ะ เพราะว่ามัน คือมันอาตมาฮู้บ่จริงนะ คือแบบว่าถ้าฮู้จริงๆ เนี่ย อาตมาสิให้ชุดเดียวเด้อโยม
ชุดเดียวก็
อาตมาบ่ให้หลายดอกชุดเดียวเลย
ให้ FC เนาะก็อยากให้
ซื้อชุดเดียว
ถูกสุผู้สุคนเนาะค่ะปู่เนาะอยากให้ร่ำให้รวยเนาะ
แม่น แม่น
ทำบุญด้วยเพราะว่าช่วงกฐินนี่ก็หนาหลายวัดเนาะค่ะเพราะฉะนั้นก็
เออ
ทำบุญทำทานกัน
แม่น
กระจัดกระจายเนาะ
ก็อยากให้ ก็อยากให้ได้สุขูสุคนเนี่ยได้แล้วก็ ไปทำบุญทำทานเสริมดวงหรือเสริมวาสนาเจ้าของแน่น่ะ คันว่า เหลือเงินเหลือใช้หลายๆก็ ปันปู่ผู้คันแน่ก็ได้นะ <laughs> ค่าน้ำชากาแฟ
<laughs> เอา FC เพิ่นก็สิให้อยู่ดอกนะคะผู้ใดมีโชคมีลาภ เอาปู่ฝันเอาสามตัวไหมเนาะค่ะคืนนี้เนาะวันพระคันสิฝันก็คืนนี้กับมื้ออื่นเนาะค่ะปู่เนาะ2
เออกันนะ อ่า
วันนี้แหละ
มื้อนี้วันโกนมื้อนี้วันโกน
จ้ะ
ก็ค่ะถ้ามันฝันนี่หยังนี่ก็ สิมาเล่าสู่กันฟังอีกเทื่อนึงนะกับคุณญาติคุณโยม
จ้ะ
ท้ายสุดสุดท้ายนี่ก็คือ
พรุ่งนี้ก็ หลังจากลาวออกบ่ค่ะปู่ปล่อยรัฐบาลไทยต่อเลยเนาะ
ก็จะว่า
เดี๋ยว
ช่วงนั้นก็ได้ก็คือว่า
จ้ะ
ช่วงอาจจะ ช่วง อาจจะก่อน ประมาณน่ะหลังหวยลาวออกแล้วละเพราะว่ามันจะได้มีแนวทางมาเสริมให้อีกนะ
จ้ะ คันบ่นั่นก็จะไลฟ์สด
หลังจากหวยลาวออกเนาะ เออ
รัฐบาลไทยไปเลยก็ได้เนาะจ้ะปู่
ก็นั่นล่ะ
เพิ่นจะได้ไปนอนเบิ่ง
ก็คือแบบว่า ก็คุณญาติคุณโยมก็จะได้มีแนวทาง มาอีกอันนี้เนาะ
จ้ะ
เอาจากสั้นก็ ท้ายสุดนี่ก็อาตมาก็มี จะอวยพรให้กับคุณญาติคุณโยมที่เข้ามาเบิ่งเนาะ ตั้งใจเข้ามาเบิ่งแล้วก็ตั้งใจฟังดีๆเด้อแนวความเว้าของอาตมานี่ เพราะว่ามันจะส่งผลถึงคุณญาติคุณโยม คนที่ได้โชคจริงๆก็คือคุณญาติคุณโยมเด้อบ่แม่นอาตมาเด้ออาตมามี สิทธิ์ที่จะให้แค่โชคลาภเท่านั้นน่ะคุณญาติคุณโยมสิไขว่คว้าได้หรือไม่อันนั้นมันก็อยู่ที่ญาติโยมเด้อ สุดท้ายนี่ก็มื้ออื่นนี่เสียงโชคเสียงลาภก็ขอให้ FC สุขุสุคน จงมีโชคมีลาภกันสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งปู่ขุขันธ์แล้วเนาะ ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้ปังขอให้เฮงเนาะ
จ้ะ
ขอให้รวยปังๆขอให้รวยปังๆแล้วก็ได้เงินหมื่นเงินแสนเงินล้าน สุขุสุคนเนาะ
จ้ะสาธุ
สำนี้ละเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ ทางช่องเพิ่นแน่เด้อเพิ่นสิได้มีกำลังใจ ในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะFC เข้ามาแล้วก็ ให้กำลังใจจักนิดนึงกดแชร์กดไลค์ให้เพิ่นแน่เพิ่นสิได้มี กำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะเอาปู่ขันฝากสำนี้เนาะคุณโยมสาธุสาธุเจริญพร
จ้ะสาธุค่ะปู่ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะปู่กราบนมัสการจ้ะ จ้ะ
เจริญพร
จ้ะ ก็แนวทางปู่ขุขันธ์เนาะ นานๆ จะได้มาเว้ากับเอฟซีเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ ก็ให้แนวทางตัวเลขแล้วเนาะค่ะ ก็ถือว่าสามงวดเนาะค่ะ สามงวด เลขปู่ก็เข้าอยู่เนาะค่ะ เข้าถึงสามงวด บัดนี้มื้อนี้ก็คืองวดที่ 4 ของลาวพรุ่งนี้เนาะ ก็ไปพิจารณาดูเนาะค่ะ แต่ว่าก็สิมีไลฟ์สดคือเก่าเนาะค่ะ เดี๋ยวลองถามปู่เบิ่งเนาะค่ะ ถ้าว่าจั่งใดอาจจะมีไลฟ์สดบอกอีกรอบนึงเนาะ แต่ว่าคันมันสลับแบบนี้เนาะ แอดมาเลขปู่ให้มานี่อาจสิเข้าแล้วเด้อค่ะนี่ ชุดที่ปู่ให้มื้อนี้อาจจะเข้าแล้วก็ได้เนาะค่ะ เพราะว่าบางหันมันเข้าไลฟ์สด มันสิสลับสับเปลี่ยนกันเนาะค่ะ ก็พิจารณาเบิ่ง ก็บ่ต้องมาเชื่อแอดเนาะค่ะ <laughs> ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้น ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดแล้วค่ะ ขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตลอด ขอให้แตกสามตัวสองตัวนะคะ ขอให้รวยๆ ทุกท่าน ขอให้โชคดีทุกคนนะคะ ซื้อสลากกินแบ่งไทยลอตเตอรี่ไทยก็ขอให้ถูกรางวัลที่ 1 นะคะ ถูกทุกๆ รางวัลที่มีเด้อคุณพ่อคุณแม่ สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ